นี่ก็คือความคืบหน้าแล้วก็วันนี้นี่หลังจากที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมารับหนังสือมาประชุมชุดสืบสวนทางผู้บัญชาการภาคเจ็ดเองก็แต่งตั้ง นะครับทีมงานชุดสืบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนเนี่ยฮะในคดีนี้นะครับโดยมีทางด้านพลตำรวจตรีวิรัต วัชรขจร ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเป็นหัวหน้า นะครับดูแลคุมชุดสืบสวนนี้แล้วก็มีทาง ท่านผู้กำกับ สืบสวนของภาคเจ็ดนะครับก็มาเป็นทีมที่จะลงไปนำทีมจากภาคเจ็ด นะครับตอนนี้ก็มีกำลังเจ้าที่ลงตระเวนไปทั่วแล้วครับแหล่งเบาะแสต่างๆนะฮะท่านก็มั่นใจในพยานหลักฐาน นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านบอกว่าตอนนี้เราเอาพยานเนี่ย ล้อมผู้ต้องสงสัยไว้ให้ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะหนี ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นจริงอย่างที่คาดกันหรือไม่นะครับแต่สิ่งที่มันเป็นปริศนาคือรถไปอยู่ได้ยังไง คนที่หายเนี่ยเคยมีเรื่องขัดแย้งอยู่เรื่องเดียวไปในพื้นที่ก็คือกับคุณหมอท่านนี้เนื่องจากว่า เขาจะไปเก็บสับปะรดในไร่นะฮะแล้วก็จ้างรถเนี่ยไปเข็นในไร่แล้วมันเป็นช่วงหน้าฝนไอ้รถของคันนี้จะไปขนสับปะรดที่เขาจะเอาออกมาขายในตลาดมันไปติด ไปติดอยู่ขณะที่ออกมาก็ไปเจอรถของคุณหมอนี่แหละครับ แล้วก็ภรรยาเขาอยู่ก็เลยขอแรงเพื่อเอารถคันนี้ไป จูงไปลากรถคันที่ติดหล่มนะออกมา มันดันไปติดซะอีกคันก็เลยนานพอนานปั๊บคุณหมอท่านนี้ทราบ ก็อารมณ์ฉุนเฉียวอย่างที่บอกก็จะมีลักษณะเป็นพฤติกรรมนี่อารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่าย ก็ก็ฟัดก็เฟียดขัดรถไปแล้วก็เอารถอีกคันไปแล้วก็ไปลากรถตัวเองกลับมา ไอ้ทางนี้ อ้าวเขาลากคันของเขากลับไปแล้วตัวเองก็ยังติดอยู่ ก็ต้องไปว่าจ้างรถอีกคันหนึ่งมาลากจนออกไป นะของก็ไปขายไม่มีปัญหาพอวันรุ่งขึ้นกลายเป็นว่ามีตำรวจไปแจ้งข้อหานะครับเพราะว่าคุณหมอนี่ให้ภรรยาไปแจ้งความว่า คนที่หายเนี่ยคือนายสมหมายเนี่ยไปลักรถเขา ก็เป็นคดีความ เป็นคดีความขึ้นสู่ศาลในท้ายที่สุดแต่ข้อเท็จจริงก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ศาลก็ยกฟ้องนะครับ ยกฟ้อง ก็มีเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับแล้วก็ไร่เขาก็อยู่ติดติดกัน หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่นะ คุณสมหมายนี่ก็หายไปพร้อมกับภรรยา สามปีจนมาเจอรถเมื่อวันซืนนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ คงใช้ระยะเวลาอีกไม่นานนะครับเชื่อมั่นนะ อีกไม่นานก็คงจะได้ หลักฐานแล้วก็ตอนนี้ทางตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี นำเรื่องไปขอหมายศาลเข้าตรวจค้นฮะ เพราะไปเจอร่องรอยเหมือนกับมีการ เอ่อทำอะไร พื้นปูนขึ้นมาใหม่เป็นจุดเหมือนกับ เป็นบ่อเป็นอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นที่นนทบุรีนะฮะ จะเป็นแหล่งที่เกิดเหตุหรือเปล่าไม่ทราบหรือจะเป็นที่ไร่ก็ไม่ทราบแต่ว่าวันนี้ทางด้าน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็เดินทางไปที่บ้านของผู้ที่สูญหายนะครับไปที่บ้านของผู้เป็นพ่อก็คือ คุณคุณสว่าง นะฮะเดินทางไปพลตำรวจตรีจุตินะครับก็เดินทางไป อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หมู่หกตำบลกัดหลวง บ้านของ นายสว่างซึ่งเป็นพ่อของนายสามารถนุ่มจุ้ยที่หายไปพร้อมกับภรรยานี่นะครับ แล้วก็นั่นคือจุดแรกนะฮะไปดูที่บ้านพ่อก่อน ว่าคุ้นเคยเคยไปทำงานอยู่ในไร่ของคุณหมอเนี่ยเคยช่วยกันอะไรกันเพราะว่า ไร่แล้วก็บ้านนี่อยู่ใกล้กัน จุดที่สองก็ไปที่บ้านของคุณสามารถที่หายตัวไปพร้อมภรรยาเนี่ยครับอยู่ที่วังข้าวสารนะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยซอยสามหมู่สิบตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายาง ก็อยู่ห่างจากบ้านของคุณสว่างที่เป็นพ่อในประมาณสามสิบกิโลเมตร บ้านของคุณสามารถนี่เป็นบ้านชั้นเดียว อยู่กลางไร่นะอยู่กลางไร่สับปะรด นะครับก็มีการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าวถึงการสูญหายของคนทั้งสองคน จุดที่สามก็ไปดูที่บริเวณไร่สับปะรดนะ บริเวณไร่สับปะรดก็อยู่ใกล้กับบ้านพักของผู้สูญหายนะครับห่างจากตัวบ้านประมาณสักสามร้อยเมตรแล้วก็มีพื้นที่อยู่ติดกับไร่ของ ตำรวจหมอคนนี้นะครับที่ทางพ่อแล้วก็พี่สาวของผู้สูญหายระบุว่า นี่แหละครับ หายไป หลังจากที่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันดูกันต่อนะครับในเรื่องนี้คดีจะคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแต่ว่าวันนี้ท่าน พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีก็เข้ามาดูแลเรื่องของคดีทางด้านนิติวิทยาศาสตร์แล้วไปเก็บข้อมูลแล้ววันนี้ก็คงจะมีข่าวเพิ่มเติมกันออกมานะครับก็เป็นเรื่องแรกที่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะฮะในในคดีของวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่วันนี้เขามีการประชุมวุฒิสภา เขาประชุมวุฒิสภาเพื่อที่จะลงมติถอดถอนคุณสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับก็สรุปว่า ต้องใช้เสียงสามในห้า แต่ก็ปรากฏว่าที่ประชุมของวุฒิสภา ลงคะแนนออกมาแล้วเสียงไม่ถึงครับเสียงไม่ถึงเพราะฉะนั้นคุณสุเทพก็ รอดจากคดีถอดถอนนี้ไปนะฮะรอดจากคดีถอดถอนนี้ไปยังดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นะครับแล้วก็คดีนี้ก็เป็นอัน สิ้นสุดนะครับ ตามกระบวนการที่รัฐธรรมนูญเขาได้บัญญัติไว้ ก็รอดพ้นไปรอดพ้นไปนะครับได้สี่สิบกว่าเท่าไหร่เองต่อเก้าสิบกว่าเสียงนะครับมีงดออกเสียงด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ทางด้านการเมืองนี่ก็วันนี้มี นักการเมืองชื่อดัง นะครับเสียชีวิตนะคุณกุเทพใสกระจ่างหรือร้อยโทกุเทพใสกระจ่างนะครับ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ล้มป่วยมาระยะหนึ่งนะครับช่วงหลังๆนี้ก็ ห่างหายจากการเมืองไประยะหนึ่งนะครับ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะ ร้อยโทกรุเทพใสกระจ่างอดีตสสศรีสะเกษห้าสมัยก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชาชน คุณกุเทพในอายุหกสิบปี นะครับ ก็กำหนดพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันที่สิบเก้ากันยายนที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนศาลาสิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบหกกันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณกุเทพสายกระจ่างนี่จบการศึกษานู่นครับ จบชั้นประถมสี่แล้วก็มาบวชเป็นสามเณรอยู่ที่อุบลนะอยู่ที่อุบลแล้วก็เป็นพระภิกษุ เล่าเรียนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จบจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นก็ไปทำหน้าที่เป็นอาจารย์ชดใช้ทุนเพราะว่าได้ทุนไปเรียนตอนนั้นก็เป็นสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ พระกุเทพโอ้ตอนนั้นเป็นพระด้วยนะคือเรียนจบแล้วก็ สอนใช้ทุนนะครับ จากนั้นก็ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยปูเน่ประเทศอินเดีย สำเร็จการศึกษาสาขาวรรณคดีอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่ลาสิกขาเข้ารับราชการ ยศร้อยตรีในตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตร กองข่าว ทหารกองบัญชาการทหารสูงสุด ก็รับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับสามปีเป็นทหารนะฮะแล้วก็โอนย้ายไปรับราชการที่กรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพในอดีตนั้นเป็นผู้เรียบเรียงข่าวและผู้ประกาศข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วก็สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดในสมัยนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเสียงคุณคุณกุเทพพูดนี่นะโอ้ชัดเจนอักขระชัดเจนน้ำเสียงดี อ๋อเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวด้วยแล้วก็เป็นผู้เรียบเรียงข่าวด้วยนะของกรมประชาสัมพันธ์ พอไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทแล้วก็ ก็ยังเรียนทางด้านนิติศาสตร์บัณฑิตด้วยนะ ก็ไปจบนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วช่วงนั้นพอจบกฎหมายก็ไป ทำงานทางด้านการเมือง นะฮะทำงานกันทางด้านการเมืองแล้วก็ไปเรียนต่ออีกรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตของธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ไปเรียนปริญญาเอก พัฒนาบริหารศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์จบจากนิด้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าคุณกุเทพนี่เข้าสู่การเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นสสศรีสะเกษ สมัยแรกสังกัดพรรคพลังธรรมยังจำยังจำภาพได้ร้อยโทกุเทพสายกระจ่างพรรคพลังธรรมนี่ยังจำภาพได้ปีสามห้า สมัยแรก สมัยสองก็ร่วมกับ คุณมานะมหาสุ วีรชัย นะครับตอนนั้นไปอยู่พลังธรรมนะครับแล้วก็สอบตกสมัยที่สอง ก็ออกจากพรรคพลังธรรมแล้วก็เป็นสสอยู่ในสังกัดพรรคความหวังใหม่กับบิ๊กจิ๋ว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ แล้วภายหลังความหวังใหม่ก็ยุบไปรวมกับพรรคไทยรักไทยก็เลยไปสังกัดอยู่พรรคไทยรักไทย เป็นสสสมัยที่ห้าอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับแล้วก็ไทยรักไทยถูกยุบก็ไปอยู่พลังประชาชน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ก็เป็นสสอดีตสสห้าสมัย นะห้าสมัย ก็ดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับเคยดำรงตำแหน่งโฆษกคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นเคยเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า แล้วก็เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็เป็นโฆษกพรรคพลังประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยัง เคยเป็นอาจารย์พิเศษภาษาอังกฤษสำหรับนักรัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนกระทั่งมาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเข้าใจว่าเป็นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ แล้วก็หายหน้าหายตาไปแล้วก็มีปัญหาสุขภาพป่วยเป็นด้วยโรคมะเร็งแล้วก็ในท้ายที่สุดเสียชีวิตวันนี้นะครับ อ้าวก็เป็น บุคคลที่ก็ถือว่า อยู่ในแวดวงการเมืองเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงที่สองกับคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับท่านฟังครับ
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้งเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมี
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากอ่อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงยายแม่รอก ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเคี้ยว แหละ แต่กว่าจะได้ทุ่มเหงื่อในกายไปหลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแฉะทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีแม่
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกลเขาเม่นกลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี้ยวว่าพ้นความเป็นผีลองเกลืออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากก้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห่งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าข้อเขากินและและเล็มเล็มฉันค่อยหนักเลงใจแม่รอก